ข้าแต่เทพยดาฟ้าดินทั้งหลาย จงเป็นทิพยาน นับแต่นี้ไปเบื้องหน้า กรุงพระมหานครศรีอโยธยา กับเมืองหงสาวดีขาดจากกันแต่วันนี้ไป ตราบชั่วกระบาล
ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่หวั่นทรวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ความที่ไม่มีราม นำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทยไม่เคยแบ่งข้างไทยแขกจีนฝรั่งที่เกิดกัน
แดงธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องของไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใครขวานเอ่ยขวานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ความที่ไม่มีดาม นำไปใช้ย่อมไร้พลัง
ไทยแขกจีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย
ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยมวลคนไทยมาสานฝันวันใหม่ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว ให้ความไทยใจหนึ่งเดียว
เรือชื่อเมืองไทยที่เราพายไปด้วยกัน หากความขัดแย้งดึงดันเรือทางคงไปไม่รอด วอนพี่น้องไทยร่วมแรงร่วม ใจพายไปให้ตลอดแล้วคนไทยจะไปรอดด้วยใจนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
ดีมากเลยนะลูกสตาฟต้องอย่างนี้ลูก นั่นแหละอย่างนี้ล่ะค่ะถูกต้องเลย จะได้ปลดปล่อยกันเต็มที่นะคะหลังจากเครียดกับกองเชียร์นานลูก ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย62จะเป็นกันขนาดนี้ได้เนี่ยฮะม.6 ค่ะ62 65 67นะรู้สึกว่าจะ สีแดง มุกเบาๆหน่อยมุก ค่ะดีมาก